หลายๆคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าในช่วงกักตัวแบบเนี้ยอยากเห็นว่าพวกพี่ๆบุฟเฟ่ทำอะไรกันอยู่กันยังไงเดี๋ยวให้ทีม Security เขาจะตรวจสอบของก่อนเป็นแมวฝึกว่าแป้งและแล้วและแล้วและแล้วเอายังไงโอ๊ย กัดเพื่ออะไรอ่ะเอาสมังสมังสมัง สมัง
เอายอมยอม
นิ่งเลย อันนี้เป็นไพ่ oracle อ่ะไพ่สำหรับทำนายไพ่ดูดวง ถ้าเฮ้ยแมงเป็นโควิดอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบดูดวงผ่านไลฟ์สด
ตรงนี้เลย
คือมึงโทรเรียกกูลงมารับ แล้วมึงก็มาถ่ายกู
ช่วยกูถือของกล่องมันเยอะ อันนี้ด้วย
อะไรนะให้กูถือ
อันนี้
คือมึงก็ไม่ถือเลยสักอันหนึ่ง
กูถือกาแฟอยู่กล้องอีก
กูถือกล้องให้ก็ได้
มึงก็ต้องถ่ายมึงเองอีกมันจะลำบากมึงอะดิถ้าถือกล้องเองอะ
มันไม่ลำบากหรอก อันนี้ลำบากกูอันเนี้ย หลายๆคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าในช่วงกักตัวแบบเนี้ยอยากเห็นว่าพวกพี่ๆบุฟเฟ่ทำอะไรกันอยู่กันยังไง ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงตากล้องทีมงานก็มาหา ก็เดี๋ยวจะพาดูบ้านละกัน เข้ามาเชิญเลย นะครับ นี่ก็จะมีเจ้าของบ้านเฮ้ยเขางงนะว่าคือใครขออนุญาตได้ไหมเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มันจะตะปบกูไหมเนี่ย
เขาไม่ตะปบหรอกเขาสำรวจไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการให้นี่ เดี๋ยวพ่อฉีดให้นะเขากลัวไม่สะอาด คือวันๆผมก็เปิดช่อง BuffetChannel ดูนะฮะคือเราออกข้างนอกมาเราก็ทำให้มันเป็นกิจวัตรนะเราจะต้องล้างมือก่อน จริงๆอ่ะตื่นสายนะวันหนึ่งอ่ะ
นอนผิดเวลาปะ
โหแม่งตี 4ตี 5ก็ไม่รู้จะทำอะไรไงวันๆดูการ์ตูนมั่งดูช่อง BuffetChannel ดูไปทุกวันน่ะเดี๋ยวให้ทีม Security เขาจะตรวจสอบของก่อนเป็นแมวฝึกว่าแป้งนะ
อันนี้พันอะไร
1,500มั้งฮะอันนี้น่าจะประมาณ
พันอะไรเผื่อคนดูอยากรู้คนดูไม่รู้กูยังไม่รู้เลยพันอะไร
อ๋อ เขามีสมุดพกอยู่นี่เขาชื่อบัวลอยเขาเกิดวันที่14 กันยา61นี่พันนี้สกอตติชโฟลด์
ขี้ปะจะขี้ปะ
ไม่ขี้ไม่ขี้เขาขี้เป็นที่เป็นทางไม่เหมือนที่ออฟฟิศที่ไหนก็ขี้ที่ไหนก็ฉี่พ่นเป็นสเปรย์เขาสำรวจอยู่มันมีกลิ่นแมว
ไม่ ถ้ากระเป๋าเนี่ยเยี่ยวออนเซ็นไอเซนเคยเยี่ยวใส่กระเป๋านี้หลายรอบอยู่
เขาดมสืบอยู่เฮ้ยว่าเฮ้ยอะไรยังไงกิจวัตรประจำวันนั้นน่าจะตื่นบ่ายเที่ยงบ่ายกว่าจะกินข้าวก่อนจะทำอะไรเสร็จเย็นกินข้าวเย็นอีกแล้วพอเย็นเสร็จปุ๊บแม่งก็หาอะไรดูสักพักหนึ่งก็นอนอีกแล้วอะไรเงี้ยคือแม่งวนลูปมากบ้านของผมเนี่ยขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมันก็พออยู่ผมอยู่กัน3คนนั้นนะมีแฟนผมมีน้องสาวผมรักแล้วรักแล้วอ้อนแล้วมึงเนี่ยนิสัยอย่างเงี้ยกับกูเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไมลูกไม่อ้อนพ่อมันเป็นอย่างนี้นะคนใหม่ๆมาเนี่ยจะต้องอ้อนจะต้องมาคอเขาคอเคลียร์ใช่ไหม
เออ
กูงอนหรือไงและแล้วและแล้วและแล้วเอายังไงโอ๊ย กัดเพื่ออะไรอ่ะฮะเอาสมังสมังสมัง สมัง
เอายอมยอม
นิ่งเลยนิ่งเลยฮะเรากัดทำไมถีบถีบดิถีบดิทำไมถีบทำไมหืมหืม ถีบทำไม เดี๋ยวไม่เล่นด้วยเลยเราอะ เว้ยนี่ช่องอะไรเนี่ย ตายัดใช้โซโล่เหรอ ปิดเลย เปลืองไฟก็แนะนำบ้านก่อนแล้วกันเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็เป็นโซนวางของปกติเนี่ยผมกะว่ามันจะเป็นตู้สำหรับใส่ของกระจุกกระจิกแต่พอคุณแฟนเขาได้ไปปุ๊บนะนี่ ไม่เคยว่างอีกเลย ใส่รองเท้าจากข้างในนะลามมาข้างนอกลามคือไม่มีที่อ่ะ
จะใส่
ไม่ใส่ใส่อยู่คู่เดิมๆเราก็บอกว่าก็ไม่ต้องซื้อหรอกก็ต้องหาเรื่องซื้อจนได้อันนี้ก็เป็นโซนทีวีโซนโซฟาจริงๆแล้วมันเป็นพวกแบบวอลเปเปอร์นะทะลึ่งไงลองหมดเฮ้ยอยากจะได้แบบแนว loft แจ๊
ปูนเปลือย
มันฮิตมากๆปูนเปลือยก็ดึงออกเลยแล้วก็ทาเฉพาะโซนนี้ด้วยนะเพราะรู้สึกว่าชอบอันนี้ก็เป็นวอลเปเปอร์ใครเห็นก็จะเฮ้ยอิฐจริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นแบบ 3D อ่ะนี่ก็เป็นโซนโซฟาแต่ปัจจุบันนี้ก็น้องสาวจองนอนโซฟาโอเคอันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นครับนี่ห้องครัวเวลาคนใช้งานนะมันก็จะมีของมีอะไรพยายามที่จะจัดให้มันดูดีหน่อยอ่ะเดี๋ยวมันจะทุเรศไงเนี่ยหุงข้าวไว้ยังไม่ทำกับข้าวเลยคือตอนแรกอ่ะจริงๆเขาบิ้วมาหมดเลยนะเป็นตู้ใส่อย่างดีมาให้เป็นวอลเปเปอร์อย่างดีมาไม่เอาหาช่างมาปุ๊บหรือเอาตู้ built-in ออกปึ้งฝ้าเนี่ยเห็นนะเห็นฝ้าไหมโละออกให้หมดแล้วก็เติมหาช่างมาทำชั้นนี้ปูกระเบื้องข้างหลังแล้วก็รื้อฝ้าเสร็จปุ๊บไปทำตะแกรงเหล็ก ให้รู้สึกว่ามันโปร่งหน่อยเพราะจากพื้นน่ะถึงฝ้าเนี่ยจริงๆมันต่ำมากนะทีนี้ก็อยากได้รู้สึกให้มันโปร่งขึ้นไปอีกก็เลยรื้อฝ้าออกแล้วติดเป็นตะแกรงมันจะรู้สึกสูงหน่อยไอ้โคมไฟเฮียนี่ก็อยากได้อ่ะคือความแบบ loft ๆหน่อยดูแบบเท่ๆมัวตาชิบหายเลยไฟเฮียเนี่ย แต่คือไฟมันไม่ได้สว่างมากเอาเท่เฉยสุดท้ายเป็นไงมาเปลี่ยนเป็นหลอดกลมไอ้นี่ก็ไปได้มาจากอีเกียมันจะได้เข้าเซตกันไงมีชามสวยๆวางเสร็จปุ๊บกลางออกมาปุ๊บทานอาหารนะในครัวไอสัตว์สุดท้ายพับเก็บ
ใช้ดวงนี้
นั่งกินพื้น อันนี้ก็เป็นหิ้งพระถามว่าเฮ้ยทำไมหิ้งพระอยู่ในครัวคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนเวลาดูบ้านเนี้ยดูทิศเองเอาตำราตำนู้นอะไรมาดูก็รวมๆกันไปว่าเฮ้ยคือเราเองอ่ะเราอยากที่จะให้หัวนอนเนี่ยไปนอนทางทิศตะวันออกรู้สึกว่าทางทิศตะวันออกอ่ะมันเหมือนแบบมันเช้าวันใหม่อ่ะมันทิศตะวันออกขนาดโบสถ์พระประธานยังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยเอาทิศนี้เป็นทิศสำคัญเวลามีหิ้งพระเนี่ยจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทีนี้ห้องนอนมันก็กลายเป็นหัวไปทางทิศตะวันออกด้วยถ้าสมมติไปไว้ในห้องนอนก็จะอยู่ปลายเท้ามันก็ไม่เหมาะจะเอาไปไว้ตรงมุมโซฟาเอ๊ะถ้าสมมติเรามี featuring กันตรงโซฟาเอ๊ะมันจะยังไงคือพระก็จะดูมึงจะบ้าหรือไงก็เลยเอาไว้ในครัวก็จะเป็นมุมของท่านเลยอ่ะอันนี้ห้องครัวเดี๋ยวจะพามาดูอีกว่า โอ้
เฮ้ยมันเปิดกระเป๋าเอง
พอแล้วลูกจะมุดไปไหนไปรื้อของเขาได้ยังไงล่ะ
มันเปิดเองเนี่ยวะ
มันเก่งไอเนี่ย
ปิดนะเมื่อกี้ปิดซิปนะ
มันเก่งไอเนี่ยเปิดปิดประตูเองอ่ะ
จริงเหรอ
จับลูกบิดแล้วเปิดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมึงบ้าไปเนี่ย
อ่ะดู
มึงอะบ้าไปเนี่ย
<laughs> นี่ห้องนอน จริงๆเนี่ยฝั่งเนี้ยไม่มีนะจริงๆโล่งไปหมดเลยมีตู้ built-in มาให้อย่างเดียวอันนี้ก็ซื้อมาใหม่มาตั้งอันนี้ก็บิวตอนแรกอะตู้เนี้ยเป็นตู้ผมพอแฟนมาอยู่ด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเนี่ยก็ต้องอพยพไงย้ายมาอยู่ข้างนอกก็ทำเป็นแบบว่าแขวนเสื้อข้างนอกวางของอะไรอย่างงี้อันนี้ก็เป็นแบบมุมกระจุกกระจิกของมันก็เยอะเต็มนี่ไงอันนี้ก็เป็นโมเดลต้นแบบนะของพี่เหว่งอันเนี้ยพี่เหว่งให้เลยเพราะตอนนั้นแบบว่าทำงานร่วมกันแล้วก็เหมือนแบบช่วยงานช่วยเหลือกันตอนที่แบบหนังเรื่องก้าวสตาร์เข้ามาก็เลยขอแกบอกว่าผมอยากได้แบบตัวโมเดลพี่เหว่งก็เลยให้สวยมากไม่มีขายนะอันเนี้ย ไม่มีอะไรอ่ะมันก็เป็นเตียงอ่ะลายมันแบ๊วเพราะว่าชอบโดเรมอนแฟนเนี่ยชอบโดเรมอนเหมือนกันก็ซื้อไปลายโดเรมอนมาก็แบ๊วๆไปเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่าของสะสมมีอะไรอะไรลูก
เกาะกูแล้ว
ลอย อย่าทำนิสัยอย่างนั้นสิเรียกเขาทำไมจะคุยกับเขาหรือไงอ่ะมันก็เป็นมุมแบบหนังสืออ่ะซึ่งเป็นคนชอบซื้อหนังสือนะแต่ว่าไม่ค่อยได้อ่าน
เพราะอะไร
คือเวลาเราเห็นหนังสืออะไรที่มันน่าอ่านแล้วอยากจะซื้อเก็บไว้อย่างอันเนี้ยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบอยากที่จะ นั่งลุกนั่งดีๆนั่งดีๆไปดูนี่ดิไปดูระเบียงดิตอนเช้าเนี่ยกิจวัตรประจำวันของบัวลอยเลยนะคือเขาจะมาตรงนี้แล้วก็เอาหน้าอยู่ตรงกระจก รู้แล้วลูกเขามาถ่ายพ่อเฉยๆ เอาหน้าไว้ตรงกระจกแล้วก็ดูวิว
จะติดหน่อยช่วงเช้า
ใช่ใช่คือเขาจะมานั่งแล้วดูนกดูวิวดูไปอย่างเงี้ยดูเป็นชั่วโมงใช่ไหมลูก เขาจะเอามึงแล้วเขาจะเอามึงแน่ๆ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอา อ่ะอันนี้ก็หนังสือภาษาอังกฤษไอ้ฮาแบบเป็นปึ้งเลยได้อ่านไม่ได้อ่านก็ยังมีแบบทำโจทย์ทำอะไรอ่ะหน้าที่2เนี่ยปึ๊บหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเอ้ยหนังสือมันน่าเก็บไว้ก็จะซื้อเก็บไว้อ่ะแล้วผมก็จะแบบเป็นคนที่ชอบแบบพวกแบบศาสตร์นู้นศาสตร์นี้อ่ะเนี่ยอย่างอันนี้ก็ศาสตร์ตัวเลขของอาจารย์นิติกฤตชอบมานั่งอ่านมาศึกษาเองดูป้ายทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์รถที่ซื้อก็ดูเองอีกอันนึงที่ชอบเลยนะอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยนะไพ่อันนี้เป็นไพ่ oracle อ่ะไพ่สำหรับทำนายไพ่ดูดวงอันนี้เป็นชุดแรกที่ซื้อมาประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วชอบการดีไซน์ไพ่ของอาจารย์คนนี้เขาแล้วก็ดูหมอดูท่านหนึ่งอาจารย์หวังแล้วเขาใช้ไพ่ใบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลาแบบทำนายอ่ะมันออกมาตรงจังเลยอะไรเงี้ยมันเป็นไพ่เล่าเรื่องด้วยภาพ เห็นไหมสมมุติไพ่ใบนี้ออกมาปึ้ง มันก็จะทำนายว่าเรากำลังตัดสินใจเรากำลังเลือกแต่เลือกให้ดีบางทีไพ่มันไม่ได้ตอบคำถามเราเลยมันจะเป็นการที่มันปรึกษาเราเราปรึกษามันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นชุดแรกแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เพิ่งซื้อไพ่ชุดที่3ที่4มาเพราะว่ารู้สึกว่าเขาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องลายเส้นอันนี้ชื่อชุดแสงสุขอันนี้ชุดจุดเทียน2คือลายเส้นไพ่มันสวยมากมันจะเป็นลายเส้นที่แบบดูดุหน่อยดูลายเส้นแบบดูไทยๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบก็เอาอีกอ่ะก็ซื้ออีกอนาคตมีไพ่แล้วเดี๋ยวจะไปเรียน
กับอาจารย์ที่ทำไพ่เนี่ยเหรอ
อาจารย์ที่ทำไพ่เนี่ยเขาไม่สอนแต่เขาจะขายพวกไพ่ขายพวกคู่มือบอกความหมายของไพ่ซึ่งก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เขาก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนที่ทำไพ่นี่แหละแต่เขาสอนก็เลยก็จะไปเรียนจริงๆไม่ได้มาทำเพื่อมาหากินหรืออะไรนะแต่อยากที่จะแบบอยากที่จะรู้อะแต่ถ้าสมมุติแบบอนาคตแบบถ้าเฮ้ยแม่งเป็นโควิดอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่แน่ก็อาจจะแบบดูดวงผ่านไลฟ์สดแล้วก็โอนเงินมาอะไรเงี้ยไม่แน่นะ
อืม
ชีวิตเราอาจจะไปถึงจุดนั้นประมาณนี้มุมมันก็ไม่มีอะไรมากห้องน้ำกูต้องเปิดให้ดูไหมห้องน้ำก็ห้องน้ำอ่ะอันนี้ห้องอาบน้ำและอันนี้โซนแห้งโซนแห้งก็ต้องแห้งจริงๆจะไม่เปียกน้ำเลยเพราะว่าเราก็จะมีผ้าเช็ดตลอด ห้องน้ำไง
ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย
ถือว่าแนะนำไปแล้วกันเนี่ยเดินรอบเดียวมันก็ครบแหละเมื่อกี้อย่างที่บอกไปยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวจะขอทำหมูทอดแดดเดียวซึ่งแม่งอร่อยมากคือตู้เย็นของคนกักตัวเนี่ยจริงๆมันเยอะมากเลยนะแต่แม่งหายไปเร็วมากคือจริงๆแม่งเวลาอยู่คนเดียวแม่งเหงาจริงนะปกติเราจะไปออฟฟิศไปนู่นไปนี่ออกข้างนอกอะแต่พอมันไม่ได้ออกไปไหนมันจริงๆมันเครียดนะนี่วันๆก็แบบพยายามที่จะหาอะไรทำเดี๋ยวเราจะ ทอดหมูแดดเดียวทำอะไรง่ายๆกินดีกว่า เอาตรงๆนะเวลาแบบพอแม่งอยู่คนเดียวแม่งคิดถึงเพื่อนจริงมันไม่มีคนแบบคอยกวนส้นตีนสังเกตว่าไอคลิปล่าสุดที่ถ่ายไปหลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าดูเหงาเนอะดูอะไรเงี้ยจริงแต่มันก็เหงาจริงแต่คือก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าพวกมันอะเวลาอยู่บ้านกันอะมันจะทำอะไรกันแต่ที่รู้ๆนะไอบอลน่ะน่าไปถ่ายมากแม่งวันๆหนึ่งนะกินได้ทั้งวันไอ้ที่บอลเนี่ยเดี๋ยวแม่งเอาแกใน IG มันก็เอาชีสอะไรมายืดให้ดูเอาไข่มาตอกให้ดูอะไรเงี้ยแม่งน่าไปถ่ายมันมาก ก็จะปรับไฟให้อ่อนๆหน่อยดีที่ว่าหมูเขาหมักมาอยู่แล้วไงไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือทอดอย่างเดียวอ่ะ ซึ่งวันๆหนึ่งเนี่ยนะผมอาจจะสลับกับแฟนในการทำกับข้าวบางทีแบบเฮ้ยแฟนเขาอยากทำกับข้าวเราก็จะปล่อยให้เขาทำเราเตรียมของให้อะไรเงี้ยน้องสาวผมก็มีหน้าที่คอยจัดโต๊ะและกิน
บัวลอยจะกินกาแฟกูแล้ว
ร้อยมันชอบหลอด
เฮ้ย
มันชอบหลอดมันชอบหลอด มันชอบหลอดมันชอบขโมยหลอด
ขโมยเลยเหรอ
ขโมยหลอดไปเล่นคือกูตั้งพวกชาเย็นพวกอะไรเงี้ยไว้เสียบหลอดไว้ไม่ได้เลยเขาจะมาปุ๊บแล้วเขาจะเอาหน้ามามุดแก้วอ่ะสมมติแก้วเยติอย่างเงี้ยมุดเลยเอาหัวมุดเข้าไปเพื่อจะดูว่าข้างในคืออะไรเป็นแมวแบบขี้สงสัยอ่ะสักพักนึงปุ๊บเห็นหลอดเสร็จปุ๊บเขาก็จะกัดหลอดกัดกัดกัดเสร็จปุ๊บก็ดึงหลอดมาแล้วก็ไปเล่นเล่นเล่น อันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนอันนี้ผมจะเอาแตงกวา ทำไมเหมือนเอาไปใช้งานแล้วอะ
มึงล้างท่านี้เลยเหรอ
เรียบร้อยครับเราก็จัดจ้าน หมูเดียวทอดนะฮะจริงๆกิจวัตรผมก็ไม่ได้มีอะไรนะวันวันหนึ่งอะถ้าสมมุติแบบว่าไม่ได้กินก็นอนถ้าไม่ได้นอนก็หาอะไรดูไปเรื่อยดูช่องตัวเองอะดูบุฟเฟ่อะเอาจริงคือช่วยหน่อยอะช่วยแบบกดไลค์กดแชร์กดอะไรเงี้ยแล้วก็กด Subscribe อีกมันอีกหน่อยเดี๋ยวอีกนิดเดียวมันจะล้านแล้วมันจะล้าน sub แล้ว มานี่มาลูกมาเร็ว นั่งนั่ง อ่ะดูมันจะชอบถีบอย่างนี้มันชอบถีบอย่างนี้นะพ่อกินข้าวก่อนนะพ่อกินข้าวก่อนนะบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบาย โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนละกันถ้าสมมติอยากเห็นพวกเราอีกนะครับก็อยากที่จะให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดูว่าแต่ละคนมีกิจวัตรประจำวันยังไงในช่วงนี้แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวพวกเราจะทำคลิปในช่วงเนี้ยโควิดแบบเนี้ยจะทำให้ได้ดูอีกนะครับเผื่อว่าเป็นเพื่อนในตอนที่แบบทุกคนแบบเหงาไม่มีอะไรทำเฮ้ยอยากจะเปิดมาดูว่าเฮ้ยแต่ละคนมันทำอะไรไอ้บุฟเฟ่มันทำอะไรวะอะไรเงี้ยครับถ้าอยากให้ทำอะไรพิมพ์มาเลยนะว่าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับอ่ะกินข้าวดีกว่า ไปกินกับแมวซะ